ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับ พี่น้อง ต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พี่น้องกระดอผมยังคมกว่าเยอะล้างข้างนอกเสร็จแล้วอย่าลืมล้างข้างในนะครับ พี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์ ขาวๆเลยพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้องแหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม หน้ามึงได้ไว้สัก ที่แตก เอาแดกซะไอสัตว์ เฮ้ยเฮียเดี๋ยวลืมได้ไง ของดี พริกไม่เยอะไปหน่อยแล้วจัง ไม่อะกำลังดี ที่แตก กินอะไรเพื่อน สักหน่อย ที่แตก